หูยน่ารักจังเลย
ให้พี่ไปส่งไหมน้อง
มีแฟนยังอ่ะ สวยจังเลยน้องสาว ให้พี่ไปส่งไหมน้อง
สวยจังเลยน้องสาว
พอกันทีกับการตกเป็นเหยื่อ เจอแบบนี้ต้องสตรองมาเอาตัวรอดจากการถูกคุกคามกันเถอะ วิธีที่ 1 สมมุติว่าคุณกำลังนั่งอยู่บนรถโดยสารสาธารณะ และมีคนเข้ามายืนแบบนี้ อย่านิ่งเฉย ตั้งสติให้ดี แล้วแสดงออกให้เห็นว่าคุณรู้ตัว และไม่ยินยอม วิธีที่ 2 ลุกขึ้นเปลี่ยนที่นั่ง หากผู้กระทำยังไม่เลิก และคุณรู้สึกไม่ปลอดภัย วิธีที่ 3 หากเขายังตามมาอีก การส่งเสียงขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอาย
ช่วยด้วยค่ะ ดิฉันถูกลวนลาม
วิธีที่ 4 หากผู้กระทำเริ่มใช้ความรุนแรง และไม่มีใครเข้ามาช่วย ปากกาหรือขวดน้ำสามารถใช้ป้องกันตัวยามฉุกเฉินได้ เราทุกคนสามารถป้องกันตัวเองได้ อย่างเงียบ อย่านิ่งเฉย ด้วยความปรารถนาดีจากทีมเผือก